ทาคาโยะหนีจากสามีที่ชอบใช้ความรุนแรงแถมยังสร้างหนี้ให้ หนีไปใช้ชีวิตในกรุงโตเกียวกับลูกสาวอายานะ อายุเจ็ดขวบ แต่ทว่าตอนนี้ทั้งเนื้อทั้งตัวของเธอเหลือเพียงเศษเงินเท่านั้น และอีกสิบวันก็จะถูกไล่ออกจากห้องเช่าโทรมๆเธอจึงพยายามทุกวิถีทางเพื่อที่จะหาเงิน แต่ประตูทุกบานก็ปิดใส่เธอ จนเธอได้พบกับผู้ปล่อยกู้ ใช้นามแฝงว่ามินามิบนโลกโซเชียล นอกจากจะให้เงินกู้แล้วยังให้คำปรึกษาเรื่องครอบครัวอีกด้วย แต่ในความใจดีนี้มีอะไรแอบแฝงหรือเปล่า สวัสดีค่ะไม้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะไม้ก็จะมารีวิวหนังสืออีกแล้วจ้าอ่ะแล้ววันนี้ก็เลือกมาเป็นเรื่องนี้ค่ะชะดานแค่เป็นหนี้นอกระบบทำไมต้องพบจุดจบแบบนี้นะคะ คือเล่มนี้เป็นเล่มที่อ่าได้มาจากโอมากาเสะของพี่อาทิตย์เนาะหน้าปกสวยมากอุ้ยเข้ากับสีผมเลย <laughs> หลังปกเขาค่อนข้างที่จะดึงดูดไม้ให้อ่านพอสมควรนะคะ ไม้ก็เลยรีบอ่านเล่มนี้เป็นเล่มแรกเลย หลังจากที่ได้โอมากาเสะจากพี่อาทิตย์มานะ ซึ่งอ่านจบและเล่มนี้เป็นผลงานของคุณอากิระชิกะนะคะ และแปลโดยคุณศาสนันจุลคีรีนะคะ ของสำนักพิมพ์ไดฟุกุค่ะ นี่ปกติเวลาเรานึกถึงไดฟุกุส่วนใหญ่เราจะนึกถึงขนมไม่ใช่ไดฟุกุเราจะนึกถึงพวกตระกูลสืบสวนสอบสวนเนาะแต่อันเนี้ยหมายว่ามันมาเป็นแนวเรียกว่าไงดีอะ realistic หรอแบบว่ามันมีความค่อนข้างสมจริงสมจริงสูงมากเลยนะคะเพราะว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับจะเรียกว่าวงการใต้ดินของญี่ปุ่นได้ไหมนะอันนี้ไม้ไม่รู้เหมือนกันนะคะเพราะว่าไม่มีข้อมูลเรื่องแบบวงการใต้ดินของญี่ปุ่นอะไรเลยแต่ว่ามันอะถ้าเปรียบเทียบของไทยหมายว่ามันมีความเป็นไปได้ที่มันจะมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆถึงบอกไงว่าเล่มนี้มันมีความอ่า realistic ค่อนข้างสูงแล้วก็จากเนื้อหาที่ไม้พูดไปข้างต้นเป็นเนื้อหาจากด้านหลังของตัวหนังสือนะคะเราก็จะพอรู้แล้วว่าเรื่องนี้มันจะเกี่ยวกับแนวแบบว่าการกู้หนี้ยืมสินอะไรแบบนี้นะแล้วมันลามไปถึงแบบว่าเอ่อพวกองค์กรใต้ดินอะไรแบบนี้ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูรูปเล่มกันก่อนซึ่งแน่นอนเล่มนี้ไม้ชอบตัวหน้าปกมากมันสวยมากเลยทุกคนดูดิแบบเป็นรูปแบงค์ขาดแล้วก็มีรูปกระตาคนนะคือแบบสีสวยหน้าปกสวยจบ <laughs> เลือกอ่านหนังสือจากหน้าปกนะคะส่วนตัวรูปเล่มก็ไซส์ก็กลางๆเนาะหนังสือหนังสือนิยายก็ไซส์ประมาณนี้แหละแล้วก็เขาจะแถมอ่าเป็นโปสการ์ดกับที่คั่นหนังสือมาให้ด้วยนี่ก็เป็นลายเดียวกับหน้าปกเลยนะคะก็สวยด้วยสิดูสิส่วนการบรรยายของเล่มนี้นะคะเขาจะอ่าแบ่งเป็นสอง part ใหญ่ๆก็คือจะเป็นในกรณีของผู้ที่ถูกหลอกกับผู้ที่หลอกเหมือนกับว่าเป็นเนื้อเรื่องของสองมุมมองเนาะผู้ที่ถูกหลอกก็คือตัวนางเอกของเราก็คือทาคาโยะเป็นแม่แม่เลี้ยงเดี่ยวไหมที่หนีจากสามีมานะคะมาใช้ชีวิตอยู่ในตรงกรุงโตเกียวเนาะอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นมุมมองของผู้ที่หลอกเราก็จะได้เห็นทั้งสองฝั่งว่าเวลาคนเรามันถูกหลอกอ่ะมันโดนหลอกยังไง มีความกดดันมากน้อยแค่ไหนที่แบบว่าทำให้เราตัดสินใจที่จะจะทำอะไรสักอย่างการถูกบีบคั้นจากสภาวะแวดล้อมรอบด้านทำให้เราเลือกที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มันมีทั้งดีและไม่ดีเนาะส่วนในมุมมองของผู้ที่หลอกก็จะแสดงให้เห็นเหมือนกันว่าทำไมคนที่เขาหลอกเนี่ยมาหลอกคนอื่นอะเขาคิดเห็นยังไงแล้วก็มีมุมมองแบบไหนและเขาไปประสบพบเจออะไรมาบ้างกับการที่เขาจะต้องไปหลอกคนคนหนึ่งพอมันเห็นอย่างเงี้ยมันมีความแบบมันเหมือนจริงอะมันสมจริงไม้ชอบตรงความสมจริงนะเรื่องเนี้ยชอบมากอย่างที่บอกอะค่ะว่าคือตัวเนื้อเรื่องอะมันอ่านไปแล้วมันมีโอกาสเกิดขึ้นจริงแต่อย่างว่าด้วยความที่มันเป็นเนื้อหาของทางญี่ปุ่นเนาะก็จะไม่รู้ลึกขนาดนั้นมากแต่ไม้เชื่อว่ามันน่าจะมีส่วนความรู้สึกหลังการอ่านเล่มนี้ไม้มีความรู้สึกว่าอืมคนเราอะเวลาจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างอะมันแบบต้องแบบอยู่ในจุดที่แบบมันสุดๆจริงๆอะสมมติอะจะไปกู้หนี้ยืมสินเนี่ยแหละง่ายๆเลยตามนี่เลยเราจะต้องเจอเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่เราจะต้องแบบไปกู้เงินอะแล้วกู้ในที่นี้มันไม่ใช่กู้กับธนาคารไงทุกคนมันเป็นการกู้แบบนอกระบบซึ่งทุกคนอะถ้าทำถ้าเป็นไปได้ทุกคนก็จะกู้ก็คงกู้กับธนาคารใช่ไหมจะไม่กู้กับนอกระบบเนาะแล้วคือการกู้ของธนาคารอ่ะมันกู้ยากก็เงินนะเนาะเงินของธนาคารอ่ะคุณจะมาเอาเงินไปใช้อ่ะยืมเงินของธนาคารไปคุณก็ต้องแบบมีอะไรมารับประกันนิดนึงว่าคุณจะคืนให้ธนาคารได้ถูกไหมอันนี้ก็หลักการง่ายๆของการกู้เงินเนาะแต่ทีเนี้ยกู้นอกระบบอ่ะมันกู้ง่ายทุกคนแต่ตอนที่มันจ่ายอ่ะมันโหดมันเลยต้องแบบมีอะไรบางอย่างมากระตุ้นให้คนเราตัดสินใจที่จะกู้นอกระบบแล้วก็ด้วยความที่มันสื่อออกมาเป็นสองมุมมองระหว่างผู้ที่ถูกหลอกแล้วก็ผู้ที่หลอกอ่ะเราก็จะเห็นมุมมองของคนที่หลอกว่าไอ้คนคนนี้มันมีปัจจัยอะไรถึงที่แบบจะต้องไปหลอกคนอื่นสมมุติว่าอะใกล้ตัวเราสุดเลยก็คือเรื่องอ่า call center ใช่ไหมเราจะเห็นข่าวบ่อยๆเนาะที่แบบว่ากลับมาประเทศไทยเพราะว่าถูกหลอกให้ไปทำงานต่างประเทศแต่จริงๆแล้วแบบไปทำงาน call center แล้วแบบมาแฉงาน call center อะไรแบบเนี้ยถ้าเราเราดูข่าวเราก็จะมีความรู้สึกว่าไม่เชื่อหรอกว่าแบบมึงถูกหลอกไปอะมึงอะอยากไปเพราะแบบมึงจะไปหลอกเขาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเราในฐานะที่เราเสพสื่อเราจะมีความรู้สึกแบบนี้แต่ว่าถ้าเราลองมองอยู่มุมย้อนกลับดีๆเขาอาจจะถูกหลอกจริงๆก็ได้นะอ่ะอันนี้มันก็เป็นเรื่องของความคิดเห็นส่วนบุคคลแล้วกันเนาะด้วยความที่ไม้ชอบค่อนข้างจะชอบเนื้อหาที่แบบว่ามันเป็นมีความเป็น realistic นิดนึงก็เลยค่อนข้างชอบตัวนี้นะคะส่วนคะแนนของเล่มนี้ไม้ให้ที่ให้ที่เท่าไหร่ดีอะ <laughs> ให้ที่ สามจุดห้า ดาวค่ะอ้าวพูดซะดิบดีทำไมให้ สามจุดห้า ดาวล่ะอ่ะด้วยความที่มันเป็น realistic ไงทุกคนตัวหนังสือเล่มนี้มันอย่างที่บอกเนาะมันทำให้เห็นความรู้สึกกดดันจากหลายๆทางบางอย่างเราก็รู้สึกแบบว่าหมั่นไส้ตัวละครนิดนึงอะทำไมถึงทำแบบเนี้ยไม่ทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมันมีความรู้สึกนี้ตอนอ่านใช้จินตนาการว่าเราเป็นตัวละครในตัวหนังสือเล่มนี้เราจะมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นฉันฉันจะไม่ทำแบบเนี้ยง่ายๆแล้วทุกคนมันคือความหมั่นไส้ตัวละครนะอะเรื่องนี้มันก็มีแอบมีนิดนึงไม้ก็เลยให้แบบกลางๆประมาณ สาม มจุดห้า ก็พอ เพราะว่าเนื้อเรื่องมันก็เอ่อจะเรียกว่าเดาทางได้ได้ไหมได้เดาทางได้อ่านไปสักพักทุกคนจะเดาได้ค่ะว่าอะไรยังไงเนาะเห็นจุดจบค่อนข้างชัดว่ามันจะจบแบบไหนมันไม่ค่อยมีอะไรพลิกแพลงมากจะว่าเนื้อเรื่องเป็นเส้นตรงก็ก็ก็ใช่อะค่ะเออนะประมาณนั้นมันก็เลยแบบว่าไม่ได้ว้าวมากแค่ทำให้เปิดโลกมากกว่าว่าวงการใต้ดินอะไรแบบเนี้ยมันมีนะแล้วก็ลักษณะการทำงานของมันอะเป็นแบบนี้นะอ่ะก็เลยจัดให้อยู่ในเรนจ์กลางๆแล้วกันก็อยู่ที่ สามจุดห้า ค่ะจบในส่วนของรีวิวแล้วนะคะก็เหมือนเดิมเดี๋ยวหลังจากนี้ไม้จะสปอยเนื้อหาในเรื่องในตัวหนังสือเล่มนี้และถ้าใครไม่อยากที่จะดูสปอยก็ให้ปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะคะก็ไม่ต้องดูแล้วเพราะหลังจากนี้จะเป็นการสปอยเนื้อเรื่องค่ะอ้าวขึ้น alert ตัวใหญ่ๆว่า spoiler warning ไว้ก่อนนะ ทึบทึบทึบอ่ะขึ้นมาให้แล้วนะคะถ้าคุณอยากจะฟังเรื่องที่ไม้จะสปอยต่อไปนี้ก็มาฟังกันต่อเลยค่ะอ่ะเรามาเริ่มเนื้อเรื่องในส่วนของผู้ที่ถูกหลอกก่อนตัวเอกของเรานะคะก็ชื่อว่านูมาจิริทาคาโยะนะคะต่อไปนี้ก็จะเรียกว่าทาคาโยะเนาะทาคาโยะนะคะก็ค้างค่าเช่าบ้านอยู่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น เยนโดยประมาณนะเธอมีเวลาอีกแค่สิบวันที่จะต้องจ่ายค่าเช่าตัวเนี้ยแต่ว่าเธออ่ะไม่มีงานค่ะทุกคนเพราะว่าเนื้อเรื่องของเรื่องนี้เบสมันถูกวางอยู่ในช่วงโควิดเธอก็เพิ่งลาออกจากงานมาก็เลยยังไม่มีงานอ่ะแน่นอนไม่มีงานใครจะปล่อยกู้ให้เธอละจ๊ะถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะไม่มีงานนะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่เธอจะออกจากงานมาเธอเคยเป็นพนักงาน call center ค่ะไม่ใช่ call center ที่หลอกชาวบ้านเขานะเป็น call center ที่คอยรับเรื่องร้องเรียนซึ่งการทำงานไอ้ตรงเนี้ยมันจะค่อนข้างมีความเครียดและกดดันสูงมากๆไม่ต้องเคยทำงาน call center หรอกแค่จินตนาการว่าวันๆหนึ่งเราจะต้องคุยกับลูกค้าที่แบบโทรศัพท์มันด่าเราตลอดเวลาจนแบบหลอนการรับโทรศัพท์อะที่แบบฉันรับโทรศัพท์ปุ๊บฉันจะต้องโดนด่าแน่ๆเออแค่นี้เราก็จะประสาทแดกแล้วว่าทุกคนเธอก็เลยแบบไม่รู้จะทำยังไงก็เลยลองโทรไปหาพี่สาวของเธอดูขอยืมเงินหน่อยได้ไหมอะไรอย่างนี้ซึ่งตัวพี่เธอเองนะคะก็คือเหมือนกับว่าแฟนของพี่สาวอ่ะเขารวยแต่ว่ามันเป็นรวยแต่ก็ไม่ได้แบบแบ่งเงินให้ตัวพี่สาวของเธอใช้มากอะไรแบบนี้นะคะเธอก็เลยแบบไม่ไม่ได้อะค่ะให้เงินไม่ได้เพราะว่าคือขอยืมทีแบบถ้าแบบไม่กี่หมื่นเยนเธอก็ให้ได้แต่ว่าอันนี้ขอเป็นแสนนะก็เลยแบบว่าเซโนจ้ะพี่สาวก็เลยแบบไม่ได้ฉันให้ยืมไม่ได้จ้ะตอนที่กำลังโทรไปหาพี่สาวเนี่ยในตัวหนังสือเขาก็จะเล่าให้ฟังว่าตัวของทาคาโยะกับสามีเธอเนี่ยมาเจอกันได้ยังไงก็คือตัวทาคาโยะกับสามีอ่ะเจอกันเพราะว่าทั้งคู่เป็นอ่ารุ่นพี่รุ่นน้องในชมรมเทนนิสซึ่งตัวสามีเธออ่ะเป็นคนที่แบบว่าพูดเก่งประจบเก่งแล้วก็เป็นคนที่ทะเยอทะยานมากเลยนะคะก็เลยไปขอให้พ่อของทาคาโยะเนี่ยเป็นผู้ค้ำประกันให้เพื่อที่จะกู้เงินก้อนหนึ่งมาเปิดร้านอาหารนะคะแล้วด้วยความที่เขาบริหารจัดการ ร้านค้าร้านอาหารไม่ดีแล้วก็โดน partner เนี่ยหอบเงินหนีไปด้วยนะคะแล้วคือพอสามีของทาคาโยะค่ะเจอเหตุการณ์นี้เข้าไปใช่ไหมเขาก็เลยกลายเป็นคนที่แบบติดเหล้าติดการพนันคือแบบเละเทะไปเลยนะพอเป็นอย่างนี้แล้วเป็นยังไงล่ะพ่อของทาคาโยะต้องเป็นคนที่คอยเคลียร์เงินก้อนนี้ให้ก็คือเคลียร์จนแบบพ่อของทาคาโยะต้องขายบ้านเพื่อที่ไปจ่ายหนี้แล้วก็แบบเครียดจนตุเย่ไปเลยนะคะตัวพี่สาวของทาคาโยะเนี่ยก็ได้บอกอีกด้วยว่าสามีของเธอแฟนของเธอกำลังตามหาตัวเธออยู่นะอะไรแบบนี้แล้วอย่างที่ว่าประวัติของสามีทาคาโยะชอบใช้กำลังเนาะนางก็เลยต้องหนีก็เลยแบบบอกพี่สาวว่า no no อย่าบอกอย่าไปบอกสามีฉันนะว่าตัวฉันตอนนี้อยู่ที่ไหนฉันไม่อยากเจอฉันกลัวแบบไม่กล้าที่จะไปเจอสามีนางเลยแล้วทีเนี้ยทาคาโยะขอพี่ไม่ได้ไงก็เลยลองอ่าหาพวกปล่อยกู้บนเน็ตดูนะคะจนไปเจอคนคนนึงเขาปล่อยกู้ให้ชื่อโอคาโมโตะค่ะแล้วคุณโอคาโมโตะเนี่ย feel เขาเป็นแบบว่าคนมีอายุหน่อยแบบ feel วัยเกษียณแต่ว่ามีเงินเยอะไม่รู้จะไปทำอะไรดีก็เลยมาปล่อยเงินกู้แบบนี้นะคะโอคาโมโตะเนี่ยก็เลยนัดเจอกับทาคาโยะนะคะเพื่อที่จะทำสัญญาเงินกู้ตรงนี้กันแน่นอนว่าการที่กู้ยืมเงินอะไรแบบเนี้ยจะต้องมีการวางหลักประกันกันแล้วทาคาโยะของเราอ่ะเธอมีหลักประกันซะที่ไหนละจ๊ะในหนังสือเล่มนี้บอกนะถ้าการที่จะไปกู้เงินยืมเงินอะไรสักอย่างแบบเนี้ยถ้าแบบว่าไม่มีหลักประกันอ่ะสิ่งเดียวที่เธอจะเอาไปชดใช้แทนหลักประกันนั้นได้ก็คือเธอจะต้องขายตัวเองนะคะแน่นอนค่ะทาคาโยของเราก็หลวมตัวนะเพราะว่าสิ่งกดดันรอบด้านที่ไม้บอกทำให้เธอจะต้องตัดสินใจที่ยอมไปโรงแรมกับโอคาโมโตะนะคะแต่คือทาคาโยะอ่ะมันโดนกดดันไงทุกคนเธอก็ไม่ได้อยากที่แบบจะแบบอย่างนั้นนะเนาะก็ไม่ได้เต็มใจที่จะไปโรงแรมเท่าไหร่นะคะพอไปถึงหน้างานจริงเธอเกิดความรู้สึกไม่กล้าค่ะเธอก็เลยหนีออกจากโรงแรมมาแล้วหนีออกมาอย่างเดียวไม่พอกระชากวิกหยุมหัวอีโอคาโมโตะมาด้วยเพราะเธอตกใจกลัวนะคะก็เลยถือว่าเธอได้รับบทเรียนแล้วก็ประสบการณ์อันนี้มาอันนึงเธอก็เลยแบบเริ่มรับไม่ได้ฉันต้องหาวิธีอื่นและที่แบบไม่ใช่การกู้ยืมเงินแบบนี้จะมาเสียตรงเสียตัวแบบนี้ไม่ได้จะบ้าเหรอเสียเกียรติระหว่างที่เธอเพิ่งแบบ fail กับการกู้ครั้งนี้มาก็มีโทรศัพท์โทรมาเลยจ้ะโทรมากดดันว่าเอ้ยจะถึงวันที่จ่ายค่าเช่าแล้วนะจึงก็เพิ่มความกดดันให้นางเข้าไปอีกว่าแบบฉันจะทำยังไงดีนะเธอก็เลยอ่ะไม่รู้จะทำไงเปิดหนังสือรุ่นเอาเลยแล้วก็ดูว่าแบบฉันโทรหาใครได้บ้างคนแรกที่นางโทรไปก็เป็นเพื่อนที่สนิทกันตอนสมัยเรียนโทรไปก็คุยแบบสารทุกข์สุขดิบเป็นยังไงบ้างนั่นนู่นนี่แล้วคือเพื่อนเธอคนนี้นะคะพอโทรไปอ่ะเธอเป็นคนที่แบบเป็นคนดีอ่ะแต่พอเอ่ยปากขอเงินเท่านั้นแหละทุกคนหน้ามือกลายเป็นหลังส้นเท้าไปเลยนะคะเพื่อนไม่ให้และเอาไงดีฉันสงสัยจะต้องกลับไปวิธีเดิมก็เลยลองไปหากู้ในอินเทอร์เน็ตอีกรอบอ่าไม่เข็ดนะแต่รอบนี้ที่เธอกล้าไปหากู้ในเอ่อในอินเทอร์เน็ตเพราะว่าก่อนหน้านี้เธอไปสมัครงานไว้เพียงแต่ว่าเออเขายังไม่ได้รับทำงานก็เลยแบบว่าไม่มีหลักประกันไงคะแต่ว่ารอบนี้ที่เธอมา หาในอินเทอร์เน็ตอะบังเอิญบังเอิญโชคดีเธอได้งานพอดีก็คือเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อเนาะก็เลยกล้าที่จะมาหาปล่อยเงินกู้ในอินเทอร์เน็ตอีกรอบแล้วก็มาเจอกับคนที่ชื่อว่ามินามิค่ะคุณมินามิเนี่ยลักษณะการคุยท่าทางเธอเหมือนจะเป็นสาวสูงวัยหน่อยที่แบบใจดีแล้วก็เห็นอกเห็นใจอะไรประมาณนี้เนาะมีการสัมภาษณ์นั่นนู่นนี่แหละว่าแบบทำงานที่ไหนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหรออะไรแบบนี้แบบเออก็เห็นใจแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะแบบต้องเลี้ยงลูกคนเดียวอะไรอย่างนี้ค่าใช้จ่ายก็เยอะแยะผู้ปล่อยกู้ก็เลยให้ทาคาโยะกู้เงินนะคะก็ได้เงินกู้มา สองแสน เยนถ้าจำไม่ผิดนะไม้จำเรื่องตัวเลขไม่ค่อยได้ละระหว่างที่กู้ยืมกับมินามิเนี่ยคุณมินามิเนี่ยเขาก็ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวอะไรแบบนี้ไปด้วยนะคะรวมถึงแนะนำเรื่องการค้าบริการไปด้วยแต่ว่าเธอบอกไว้นะถ้าสมมุติว่ามันอยู่ในจุดที่ทาคาโยะอยากจะทำงานเกี่ยวกับบริการทางเพศอะให้บอกคุณมินามิก่อนเพราะว่าเธอจะแนะนำร้านที่แบบว่าเฉพาะหน่อยแบบลูกค้าคัดลูกค้าดีๆให้อะไรแบบนี้นะคะจะได้แบบไม่ต้องแบบไปเจออะไรก็ไม่รู้หรือลูกค้าแบบรุนแรงอะไรแบบนี้อะเนาะทุกคนว่ามันแปลกๆไหมแบบปล่อยเงินกู้แต่ทำไมให้คำปรึกษาเรื่องบริการเรื่องค้าบริการได้เอออันนี้ไม้พออ่านแล้วแบบอ่านแล้วมีความรู้สึกนะแบบแม่งเป็นขบวนการนี่หว่าตัวทาคาโยะไม้ก็ไม่รู้คิดไม่ได้หรอเออตรงนี้ก็แบบเป็นจุดที่แบบเธอไม่รู้จริงๆหรอฉันอ่านฉันยังรู้เลยหรือว่ามันเป็นเพราะว่าเราอ่านในมุมมองของผู้อ่านก็ไม่รู้นะคะแล้วระหว่างเนี้ยทาคาโยะก็เริ่มมีอาการเครียดสะสมค่ะเพราะอย่างที่ไม้บอกไปตอนแรกเนาะว่าเอ่อทาคาโยะเคยทำงานเป็น call center ที่รับสายร้องเรียนอะไรแบบนี้เธอก็เริ่มมีความเครียดสะสมและบวกกับเรื่องค่าเช่าเรื่องการหาเงินการกู้เงินอะไรแบบนี้ทุกคนว่าผู้หญิงที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวและเจอสถานการณ์แบบนี้รับมือไหวไหมไม้ว่าไม่นะอืมลองจินตนาการว่าเป็นตัวเองอ่ะก็รับไม่ไหวเหมือนกันอ่ะทีนี้ปรากฏว่าไอ้เงินสองแสนที่ได้มาก็ไปจ่ายค่านั่นนู่นนี่เงินหมดค่ะทุกคนไม่พอเพราะว่ามันแน่นอนอ่ะชีวิตคนเราอ่ะมันไม่ได้มีแค่ค่าเช่าบ้านไงมันจะมีค่าจุกจิกนั่นนู่นนี่อ่าทาคาโยะก็เลยตัดสินใจที่จะกู้เพิ่มอีกหนึ่งแสนนะคะมินามิก็ตกลงให้กู้เพิ่มอีกหนึ่งแสนค่ะแต่ว่าโอนมาให้สองแสนเยนได้กลิ่นไหมเธอซึ่งพอมินามิเนี่ยเขาให้เงินเกินมาเป็นสองแสนใช่ไหมเออมินามิก็เลยบอกว่าเออเอาไว้ตรงนั้นก่อนเดี๋ยวค่อยโอนมาคืนตอนที่แบบว่าชำระหนี้ค่อยโอนคืนก็ได้ก็เลยโอเคก็เลยยังไม่โอนคืนนะคะแต่ว่าพอเอาอีเงินสองแสนนั้นน่ะมาหักค่านั่นนู่นนี่ก็คืออีแสนนึงตั้งใจจะกู้ตอนแรกก็คือหมดเกลี้ยงไม่เหลือเลยก็เลยแบบจำใจต้องเอาอีกแสนหนึ่งก็คือตอนนี้ก็เป็นยอดรวมสี่แสนแล้วไหมแล้วพอหนี้มันเพิ่มขึ้นแน่นอนว่าจะต้องหางานทำเพิ่มค่ะมันไม่พอเงื่อนไขของทาคาโยะเนี่ยคือด้วยความที่เธอมีลูกอะเนาะลูกเจ็ดขวบจะทิ้งลูกก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นจะต้องหางานที่เป็นประเภททำงานที่บ้านเพราะว่าไองานพาร์ทไทม์ของเธออะงานร้านสะดวกซื้ออะเธอจะทำช่วงที่ลูกของเธอไปโรงเรียนถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้งานที่บ้านก็ไม่รู้ว่ามีงานอะไรบ้างไหมที่เธอจะทำได้เธอก็เลยลองหาหาดูแล้วก็ไปนึกถึงเรื่องงานค้าบริการเพราะว่าเธอเคยได้ยินว่ามันมีงานค้าบริการประเภทที่แบบว่าไปถึงบ้านด้วยอะไรแบบนี้นะคะก็เลยลองปรึกษากับมินามิดูคุณมินามิเนี่ยก็เลยแนะนำร้านนั้นหนึ่งให้ลองไปสัมภาษณ์ดูซึ่งร้านนี้ถ้าไปสัมภาษณ์แล้วแบบเออไปลองคล้ายๆกับลองทำดูก่อนถ้าไม่ชอบก็ ก็ไม่ทำก็ได้ทาคาโยะก็เลยตัดสินใจลองไปที่ร้านที่อ่าคุณมินามิแนะนำนะคะแล้วพอไปถึงที่นั่นน่ะก็จะมีการสัมภาษณ์นั่นนู่นนี่แหละแล้วมาถึงจุดจุดหนึ่งเหมือน เอช อาร์ ค่ะบอกว่าการที่จะมาทำงานในวงการนี้จะต้องมีชื่อแฝงนะมีนามแฝงนะจะใช้ชื่อจริงไม่ได้จะใช้นามแฝงว่าอะไรทาคาโยะก็เลยบอกว่าขอใช้ชื่อนามแฝงเป็นมินามิแล้วกันเพราะว่ามินามิเหมือนกับว่าเป็น feel แบบผู้มีพระคุณแบบแนะนำงานนี้ให้เธอนะคะเธอก็เลยอ่ะขอใช้ชื่อนี้แต่ตอนนี้ปรากฏว่า เอช อาร์ บอกว่าใช้ชื่อนี้ไม่ได้เพราะว่าที่เนี่ยมีคนที่ชื่อมินามิแล้วทาคาโยะเลยแบบเอ๊ะจะใช่มินามิที่ปล่อยเงินกู้หรือเปล่าเธอก็เลยแบบขอเจอกับคนที่ชื่อมินามินะคะตัว เอช อาร์ ก็บอกโอเคได้ก็เนี่ยเดี๋ยวให้คนที่ชื่อมินามิเนี่ยไปสอนงานให้เลยไปทำให้ดูว่าแบบงานนี้จะต้องทำอะไรยังไงบ้างนะคะก็เลยไปเจอกับคนที่ชื่อมินามิพอทาคาโยะได้คุยด้วยแล้วมีความรู้สึกว่าไม่ใช่อ่ะคนนี้ไม่ใช่มินามิที่เธอรู้จักแน่นอนแต่ว่าระหว่างที่แบบกำลังสอนงานอะมินามิคนเนี้ยก็คุยไปเรื่อยเปื่อยคุยไปคุยมาก็ไปคุยกันเรื่องสามีเรื่องสามีใช้ความรุนแรงอะไรประมาณเนี้ยมินามิคนนี้นะคะก็เลยแนะนำว่าเออทำไมไม่ไปปรึกษาทนายล่ะแล้วก็แนะนำทนายมาให้คนหนึ่งทาคาโยะก็เลยไปปรึกษากับทนายที่แบบว่าเป็นทนายที่ทำเกี่ยวกับเรื่องความรุนแรงในครอบครัวนะคะแล้วพอปรึกษากับทนายแล้วเนี่ยทนายเขาก็จัดแจงว่าเออเดี๋ยวจะติดต่อแทนให้อะไรอย่างนี้นะถ้าแบบว่าไม่กล้าที่จะไปเจอหน้าสามีเดี๋ยวทนายเขาแบบติดต่อให้เองคุยกันถึงแค่ตรงนี้แล้วระหว่างเนี้ยทาคาโยะก็ได้งานใหม่เป็นซึ่งเป็นงานทางโทรศัพท์นะคะเหมือนเดิมเลยเป็น call center เหมือนกันแต่ว่าจะเป็น call center ในรูปแบบที่ทำงานได้ที่บ้านเป็น call center ที่นัดซื้อขายกับลูกค้าก็ feel sales ประมาณนั้นนะคะซึ่งงานเนี้ยเขาก็จะแบบส่งพวกโทรศัพท์เครื่องอะไรพวกเนี้ยมาให้ที่บ้านนะคะเออมันก็เพิ่งแบบเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันว่ามันมีงานลักษณะนี้นะในญี่ปุ่นในไทยไม่รู้มีไหมเหมือนกันเนาะแล้วทุกคนสามีนางโทรมาจ้ะซึ่งตัวทาคาโยะก็งงมากแบบเอาไปเอาเบอร์ฉันมาได้ยังไงเอามาจากไหนเนี่ยอีตัวสามีก็บอกว่าฉันมีวิธีของฉันแล้วกันที่ฉันไปหาเบอร์เธอมาได้น่ะเออแบบโทรมาด่าเรื่องแบบนี่เธอจะฟ้องหย่ากับฉันเหรอนั่นนู่นนี่แล้วด้วยความเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นทาคาโยะก็แบบเริ่มไม่สบายใจเพิ่มขึ้นไปหนักอีกนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ทาคาโยะอ่ะมีการไปหาจิตแพทย์นะแล้วคือจิตแพทย์อ่ะเขาก็บอกว่าคุณอ่ะเป็นโรคซึมเศร้าที่เกิดจากความเครียดสะสมนะถ้าเป็นไปได้อย่าไปทำงานพวก call center หรือว่างานที่แบบต้องรับแรงกดดันแบบนี้อีกอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าทาคาโยะอ่ะรับโทรศัพท์จนหลอนการโทรศัพท์เข้ามามากคือแบบเวลามีคนโทรมานางจะแบบแขยงอะทุกคนคือกลัวเป็นคนที่กลัวการรับโทรศัพท์เนาะพอตัวทาคาโยะได้งานที่งานใหม่ที่แม่งเกี่ยวกับโทรศัพท์อีกแล้วอ่ะก็เลยไปเล่าให้จิตแพทย์ฟังแล้วจิตแพทย์ก็แบบเตือนเลยนะบอกว่าแน่ใจแล้วหรอคิดดีแล้วหรอที่จะทำงานงานนี้คือคือก่อนหน้านี้คือนางดีขึ้นแล้วแต่ว่าถ้าแบบกลับไปทำอีกอ่ะมีโอกาสที่ทาคาโยะจะกลับมาอยู่ในสภาพเดิมที่มีความภาวะความเครียดที่มากเหมือนเดิมอีกจิตแพทย์ก็ไม่แนะนำแต่ว่าทาคาโยะก็ดื้อไงทุกคนมันเธอก็ไม่รู้จะทำอะไรเพราะเธอเคยทำแค่งานนี้อะแหละค่ะไองานค้าบริการก็ไม่อยากทำไงได้งานโทรศัพท์อันนี้มาเธอก็แบบอยากทำมากกว่าเพราะว่าเธอมีประสบการณ์อะไรแบบนี้ด้วยเนาะก็จำใจต้องทำค่ะแล้วแน่นอนว่าพอทำไปสักพักงานแม่งเหมือนเดิมเลยทุกคนคือโดนด่าเหมือนเดิมเลยง่ายสุดๆเวลา โทรศัพท์เราอะมีประกันโทรมาเสนอขายทุกคนทำไงจึกวางจ้ะไม่เอาจ้ะฉันไม่ว่างจ้ะฉันไม่สนจ้ะโดนด่างานเกี่ยวกับโทรศัพท์อีกแล้วและแน่นอนทาคาโยะก็เริ่มมีความประสาทแดกกับโทรศัพท์อีกแล้วแล้วมันก็มีอยู่ๆมันก็มีสายแปลกโทรมาค่ะทาคาโยะก็กลัวมากว่าจะเป็นสามีของเธอนะคะเธอก็แบบไม่รู้จะเอายังไงดีแต่ก็ลองรับดูอะถ้าเป็นสามีก็ค่อยว่ากันก็ลองรับโทรศัพท์ดูซึ่งคนคนนี้ชื่อว่าซูจิโมโตะค่ะเขาโทรมาบอกว่าเฮ้ยสามีเธออะโกงเงินเขาโกงเงินอะไรรู้ไหมคะโกงเงินบิตคอยน์ทาคาโยะก็แบบงงผัวฉันโกงเงินเธอแล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันอะไรอย่างนี้ทาคาโยะก็ปฏิเสธไปนะคะว่าฉันไม่เกี่ยวผัวฉันโกงคุณคุณก็ไปทวงกับผัวฉันสิมาโทรมาทวงอะไรกับฉันฉันไม่มีให้หรอกนะก็แบบมีการฟาดปากกันไปเล็กน้อยแล้วก็มีการถูกข่มขู่อะไรประมาณนี้ด้วยนะคะแบบประมาณว่าเออแบบรู้นะว่าแบบอยู่กับผัวให้ผัวแบบมาคืนเงินเดี๋ยวนี้นะแล้วทีเนี้ยด้วยความที่พอเจออีซูจิโมโตะไปนางเครียดจัดเลยจ้ะเรื่องกับโทรศัพท์เนี่ยก็เลยต้องไปหาหมออีกรอบนะคะพอไปหาหมอก็เล่าเรื่องพวกนี้ให้ฟังหมอก็เลยแนะนำว่าเอ้ยคุณต้องเลิกทำงานเกี่ยวกับโทรศัพท์ได้แล้วนะเพราะตอนนี้คุณมีภาวะที่อยู่ในขั้นที่เรียกว่าเป็นโรคหวาดระแวงไปแล้วอะเพราะว่าแบบแขยงกลัวการรับโทรศัพท์ไปแล้วนะคะหลังจากที่ทาคาโยะได้ไปหาหมอเธอก็กลับบ้านค่ะแล้วพอกลับบ้านมาปรากฏว่าลูกหายก็เลยแบบว่าแบบหาลูกจ้าละหวั่นเลยไม่รู้ลูกสาวไปไหนนะคะก็เลยแบบไปหาที่สนามเด็กเล่นใกล้บ้านที่สนามเด็กเล่นใกล้บ้านก็จะแบบมีเพื่อนของลูกสาวอะไรแบบนี้อยู่ก็เลยไปถามเพื่อนของลูกว่าลูกของเธอมาที่นี่ไหมแบบหายไปไหนปรากฏว่าเพื่อนลูกสาวบอกว่าลูกสาวอ่ะคุณพ่อมารับไปแล้วอ้าวยังไงอ่ะทำไมพ่อมาเจอได้ล่ะเนี่ยทาคาโยะก็แบบหลอนหนักเลยค่ะทีนี้แบบแบบเป็นไปได้หรอแบบผัวฉันมาเจอฉันได้ยังไงก็เลยแบบตัดสินใจรีบวิ่งกลับบ้านไปค่ะพอวิ่งกลับบ้านไปปรากฏว่าลูกอยู่ที่บ้านแล้วก็เลยลองถามลูกว่าเพื่อนลูกอ่ะบอกมานะว่าลูกไปกับพ่อมาหรอซึ่งลูกสาวบอกว่าใช่ค่ะน้องไปกับพ่อมาเอาละพ่อแม่งรู้เว้ยว่าทาคาโยะอยู่ไหนหลังจากเหตุการณ์ตรงนี้ทาคาโยะก็ได้มีการโทรคุยกับคุณมินามินะคะแบบปรึกษาเนาะว่าแบบเฮ้ยผัวฉันมาเจอนั่นนู่นนี่คุณมินามิก็เลยตัดสินใจที่จะบอกทาคาโยะว่าเอางี้ไหมฉันเห็นว่าแบบเออเธอก็คืนเงินฉันไม่ได้แน่ๆเลยถ้าแบบเธอยังทำงานอย่างเงี้ยเพราะระหว่างทางคือทาคาโยะก็มีการปรึกษาปัญหาชีวิตอะไรพวกเนี้ยกับมินามิด้วยนะคะมินามิก็เลยเสนอหนทางว่าเอาอย่างงี้ไหมฉันอะชวนเธอมาเป็น partner ฉันดีกว่าก็คือชวนมาทำงานปล่อยเงินกู้ตรงนี้ด้วยกันโดยที่มินามิอ่ะขอนัดเจอทาคาโยะที่บ้านนะคะก็นัดไว้ประมาณสามทุ่มเนาะว่าจะเจอที่บ้านซึ่งหลังจากที่วางสายของมินามิไปเนี่ยมันมีอีกสายหนึ่งเข้ามาค่ะทาคาโยะก็รับสายปรากฏว่าสายนั้นที่โทรมาก็คือซูจิโมโตะโทรมาบอกว่าเนี่ยจะไปที่บ้านแล้วนะจะตามเอาผัวไม่ได้ต่อให้ฉันไม่ได้ยินเสียงฉันรู้ว่าเธออยู่ผัวที่บ้านแน่นอนฉันจะไปหาเธอที่บ้านทีนี้ล่ะทาคาโยะหลอนหนักเลยทุกคนแล้วพอถึงเวลาตอนสามทุ่มมีคนมาที่บ้านจริงๆค่ะเคาะประตูตึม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 ทาคาโยะก็แบบหลอนไปแล้วอะตอนนี้ก็คือบอกให้ลูกไปแอบอยู่ในห้องสุดริมสุดๆเลยกลัวจะเป็นอิซิจิโมโตะมันบุกมา ก็เลยแบบว่าเอามีดนะคะถือไว้ข้างหลังแล้วก็ไปเปิดประตูบ้านและ part ของผู้ที่ถูกหลอกก็จบเพียงเท่านี้ต่อไปจะเป็น part ของผู้ที่หลอกค่ะ part ของผู้ที่หลอกนะคะก็จะเปิดมาเป็นผู้ชายคนหนึ่งใช้นามแฝงว่าซึกานุมะทาคาโกะในการปล่อยเงินกู้ค่ะแล้วคือลักษณะการทำงานของเขาก็คือจะคอยโพสต์ตามบอร์ดอะไรแบบเนี้ยปล่อยเงินกู้ซึ่งตัวคนนี้เขามีอาจารย์อีกทีนึงนะคะในการสอนที่จะปล่อยเงินกู้ตรงนี้แล้วพอเราอ่านไปอ่านมาเราจะได้รู้ว่าอีคนที่ปล่อยเงินกู้คนนี้ที่เป็นผู้หลอกลวงอ่ะชื่อนูมาจิริค่ะทุกคนคุ้นๆนามสกุลนี้ไหมนูมาจิริอ่ะใช่แล้วมันคืออีผัวตัวดีจ้ะอีคนที่หลอกคือผัวค่ะแล้วทีนี้มันจะเป็นมุมมองของคนที่ไปหลอกชาวบ้านชาวช่องเขาแล้วนะอีตาเนี่ยมันมีอาจารย์ที่มาสอนปล่อยเงินกู้ทำเรื่องพวกนี้อีกทีนึงนะคะซึ่งกระบวนการทำอะไรตรงเนี้ยก็คืออีตาเนี่ยไปกู้เงินจากอาจารย์มาอีกทีนึงแล้วมาปล่อยเงินกู้ทุกคนกู้เงินเพื่อมาปล่อยเงินกู้โดยที่อาจารย์คนนี้สอนให้อีตาเนี่ยปล่อยเงินกู้โดยการเอาเงินเนี่ยไปปล่อยเงินให้กับพวกแม่เลี้ยงเดี่ยวเพราะว่าการที่เอาเงินกู้ไปปล่อยให้พวกแม่เลี้ยงเดี่ยวอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้าง safe เพราะว่าแม่เลี้ยงเดี่ยวมีโอกาสที่จะกู้เยอะเพราะว่าแม่เลี้ยงเดี่ยวทำอะไรก็แล้วแต่สิ่งสำคัญที่สุดของแม่เลี้ยงก็คือลูกค่ะและทีเนี้ยระหว่างที่อีตาเนี่ยปล่อยเงินกู้อ่ะก็คือจะเจอลูกค้าที่แบบว่ามามากู้เงินหลายแบบมากปล่อยเงินไปปล่อยเงินมาไปเจอพวกยากุซ่ากับพวกที่แบบมันเหลี่ยมอ่ะทุกคนแบบไปขอเงินคืนไงอีลูกค้าเนี่ยนัดเจอแล้วนัดเจอแบบนัดแบบไม่ธรรมดาคือนัดไปกะให้ยากุซ่าตีอ่ะมันก็มีความเสี่ยงในการปล่อยเงินกู้เหมือนกันนะอีตาเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยไม่เอาแล้วไม่ขอปล่อยเงินกู้กับอีพวกแบบลูกค้าแบบนี้แล้วอ่ะก็เลยแบบไปปรึกษากับอาจารย์ว่าแบบเออเนี่ยไปเจอยากุซ่ามานะอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์บอกเออก็แบบเลือกลูกค้าหน่อยสิอย่าปล่อยเงินซีซัวอะไรแบบนี้แล้วระหว่างเนี้ยอีอาจารย์เนี่ยก็คุยกับอีตาเนี่ยว่ารู้จักเงินสกุลดิจิตอลไหมอาจารย์แนะนำเรื่องสกุลเงินดิจิตอลให้อีตาเนี่ยรู้จักอีตาเนี่ยมันก็เคยมีลูกค้าคนนึงที่มากู้เงินกับเขาอีตาเนี่ยก็ปล่อยเงินกู้ให้ไอคนคนนี้ไปซึ่งอีลูกค้าคนนี้มันชื่อซูจิโมโตะค่ะทุกคนซูจิโมโตะเนี่ยมันเป็นคนที่แบบว่ากู้เงินไปแล้วเอาเงินเนี้ยไปแทงม้าเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนวันหนึ่งมันโชคดีเอาเงินเนี้ยไปแทงม้าจนรวยเลย <laughs> ก็เลยรู้ว่าอ๋ออีลูกค้าคนเนี้ยอิซูจิโมโตะเนี่ยเป็นลูกค้าประเภทที่ชอบเสี่ยงดวงตรงเนี้ยเนื้อเรื่องไม่ได้เล่านะว่าอีตาเนี่ยไปชวนอีซูจิโมโตะลงบิตคอยที่อาจารย์เขาแนะนำหรือเปล่าแต่ไม้คิดว่าน่าจะไปแนะนำเพราะไม่งั้นไอซูจิโมโตะมันจะโทรไปหาเมียได้ไงใช่ไหมแต่ว่าในหนังสือไม่ได้บอกนะเขาให้เราไปเชื่อมโยงกันเอาเองในหนังสือนะคะแล้วระหว่างทางเนี้ยตัวหนังสือก็จะเล่าให้เห็นว่ามีลูกค้าประเภทไหนบ้างที่อีตานุมาจิริไปปล่อยกู้เนาะก็มีตั้งแต่ลูกค้าที่แบบน่าเห็นใจ หน้าหมั่นไส้อะไรแบบนี้ไปหมดเลยเนาะเท่าที่ไม้จำได้จะมีลูกค้าที่แบบโทรไปทวงเงินแล้วปลายสายบอกว่าเออไอคนที่กู้เงินคนนี้ตุยไปแล้วนะเพราะว่าฆ่าตัวตุยแบบหาเงินมาคืนไม่ได้แล้วอีนูมาจิริก็แบบขอไปเคารพศพที่บ้านทีนี้พอไปถึงบ้านอะแบบไปแสดงความเสียใจที่แบบว่าเออแบบก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะแก้ปัญหาโดยวิธีนี้ก็เลยจะขอเคารพเขาเรียกว่าอะไรนะป้ายวิญญาณนะคะของทางญี่ปุ่นเนาะตัวน่าจะเป็นแฟนสาวถ้าจำไม่ผิดนะก็แบบเออให้เข้าไปอะไรอย่างนี้แล้วก็ขอธูปขอจุดไฟอะไรอย่างนี้แต่ทีนี้อีนูมาจิริขอไฟแช็กค่ะตัวของผู้หญิงอะก็แบบอ๋อเออได้ได้ได้เดี๋ยวเอาไฟแช็กให้แล้วอีตาเนี่ยมันจับสังเกตได้ทุกคนว่าแบบคนที่ตุยไปแล้วอะต้องมีการเคารพบูชาทำไมถึงไม่มีไฟแช็กไปไปมาจับได้อีนี่มันไม่ได้ตุยจริงมันโกหกว่ามันตุยมันยังมีชีวิตอยู่เนี่ยแหละแค่จัดฉากเฉยๆอะก็เลยจับได้ก็แบบเป็นเรื่องใหญ่โตนะมันก็มีลูกค้าอีกประเภทหนึ่งก็คือแบบว่าเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวทำงานขับรถบรรทุกมั้งถ้าไม้จำไม่ผิดนะคะเป็นคนที่ส่งต้นส่งดอกตลอดแต่ว่าตุยจริง <laughs> คือไม่ได้บอกว่าตุยหรือเปล่าแต่ว่าหายตัวไปแล้วก็เหลือลูกสาวไว้ตัวหนังสือก็ไม่ได้เฉลยด้วยว่าหายไปไหนแต่คือหายไปหลายวันมากอีตานุมาจิก็ไปหาอีลูกค้าคนนี้บ่อยมีอยู่วันนึงไปแล้วแบบเจอแต่ลูกสาวแล้วปรากฏว่าลูกสาวแบบไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วก็เลยสงสัยว่าไปไหนจนแบบนุมาจิริก็แบบคิดแล้วแบบฆ่าตัวตุยหรือเปล่าวะหรือว่าไปโดนมาเฟียอุ้มอะไรแบบนี้ไหมก็ไม่รู้เหมือนกันก็จะเจอลูกค้าหลายๆประเภทมากแล้วด้วยความที่แบบเออฉันเจอแบบลูกค้าแบบอะไรสักหนาก็ไม่รู้หลายแบบเหลือเกินก็เลยตัดสินใจว่าต่อไปนี้ฉันจะไม่ปล่อยกู้ให้ลูกค้าประเภทนี้แหละเหนื่อยจะตามอ่ะก็เลยเน้นไปปล่อยกู้ให้แม่เลี้ยงเดี่ยวแทนนะคะแล้วจากที่การที่ปล่อยกู้ให้แม่เลี้ยงเดี่ยวตรงเนี้ยก็เลยทำให้เจอทาคาโยะค่ะคือระหว่างที่แบบทำงานตรงเนี้ยคืออาจารย์เขาก็ได้มีการถามนะว่าแบบเออให้จ้างนักสืบไหมแบบหาเมียตอนแรกก็กะจะจ้างแหละแต่ทีเนี้ยปล่อยไปมาไม่ต้องจ้างแล้วนักสืบฉันเจอเองแล้วจ้าแล้วก็เหมือนกันคืออีคนที่ไปหลอกชาวบ้านอะแม่งเหมือนคนที่ถูกหลอกเลยทุกคนมันเหมือนกับว่าถูกหลอกมาอีกทีนึงอะตัวมันเองก็แบบเริ่มเก็บหนี้ไม่ได้ไงก็เลยแบบต้องหาทางเอาเงินมาคืนอาจารย์และแต่ก็แบบเออก็คุยกับอาจารย์ตรงๆแล้วว่าเออคงหาให้ไม่ทันอะไรแบบนี้เพราะแบบลูกหนี้มันก็แบบไม่ค่อยจะมีตังค์จ่ายกันนะเนาะตัวอาจารย์อ่ะก็เลยแนะนำว่าเอาอย่างนี้ไหมลองไปหา partner มาทำสิมาช่วยปล่อยเงินกู้ตรงนี้จะได้แบบเออหาคนกู้เงินอีกแล้วก็ได้มีเงินมาคืนอีตัวนุมาจิริก็เลยโอเคงั้นก็ชวนเมียมาทำได้แหละเพราะฉันก็รู้เรื่องของเมียมาตลอดอยู่แล้วว่าเมียฉันไปประสบพบเจออะไรบ้างก็เลยกะว่าจะไปหาเมียค่ะแล้วก็แบบเซอร์ไพรส์ฉันเองจ้าคือมินามิตัวแสบของเธอนะพิมพ์ข้อความคุยกันนัดแนะว่าจะไปเจอก็เลยไปที่บ้านเมียเลยจ้าตอนสามทุ่มเปิดมาจ้าเอ๋เมียงงมาบ้านฉันถูกได้ยังไงตัวผัวก็เลยเฉลยเลยจ้าว่าฉันเนี่ยแหละมินามิจ้าขอเข้าไปหาลูกหน่อยเฉลยละไหนๆก็ไหนๆแล้วฉันอยากจะอยู่เป็นครอบครัวเหมือนเดิมทุกคนจำได้ไหมว่าทาคาโยะนางจิตไม่ปกติค่ะหวาดระแวงนั่นนู่นนี่คือแบบโดนหลอกจนแบบช้ำหมดแล้วทุกคนแล้วตอนที่อยู่ใน part ของคนที่ถูกหลอกทาคาโยะถือมีดไว้ค่ะไทม์ไลน์มันมาบรรจบกันพอดีเท่านั้นแหละชึกทาคาโยะหนึ่งแผล ให้กับเจ้าผัวไปเลย แล้วเรื่องทั้งหมดก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ <laughs> ตามเนื้อเรื่องประมาณนี้ก็เลยได้ สามจุดห้า ดาวจากไม้ไปนะคะ เพราะว่าเรื่องเรื่องมันเดาง่ายมากเลย จะพีคก็พีคไม่สุดอะเพราะมันรู้ตั้งแต่ระหว่างทางแล้วแบบฉันรู้แล้วอีมินามินี่ผัวเธอแน่นอน ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นเนื้อหาของแค่เป็นหนี้นอกระบบทำไมต้องพบจุดจบแบบนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ไม้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ